ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียน ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านความสะอาดและความปลอดภัย ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนคุณภาพ สร้างคนดี เรียนดี มีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาบ่อพลอย เปิดการทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นายวุฒิชัยสุวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง มีจำนวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสาม คน แบ่งเป็นข้าราชการครู แปด คน ครูอัตราจ้าง สอง คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ภารโรง หนึ่ง คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง ได้ทำการเปิดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ สู่มาตรฐานสากล โดยครูมืออาชีพ ผู้บริหารเป็นผู้นำตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาด้วยหลักธรรมาภิบาล สานสัมพันธ์แหล่งเรียนรู้ ควบคู่กับชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่อนาคตเด็ก และอนาคตของชาติ คำขวัญของโรงเรียน รู้เรียน รู้เวลา รู้หน้าที่ รู้วินัย ใฝ่ใจทำความดี ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกสมิทปโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก เอกลักษณ์ ภูมิทัศน์สะอาดร่มรื่น อัตลักษณ์โรงเรียน มารยาทการไหว้ การแต่งกายแบบไทย และระเบียบวินัย มาตรการส่งเสริม เป็นพลเมืองดี แบ่งโครงสร้างการบริหารเป็น สี่ ฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ สอง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคล และ สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง จัดสภาพแวดล้อมและทำความสะอาดภายในอาคาร ภายนอกอาคารห้องเรียน และบริเวณโดยรอบให้มีความร่มรื่น ปลอดภัย ตัดแต่งต้นไม้กิ่งไม้ ตัดหญ้า เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อนักเรียน มีการจัดห้องเรียนและสภาพแวดล้อมให้สวยงาม เพื่อสร้างบรรยากาศต่อการเรียนรู้ มีการเตรียมความพร้อมของห้องน้ำ ห้องส้วม ให้ถูกสุขลักษณะอนามัย และตรวจสอบระบบน้ำประปาให้เหมาะสม แก่การใช้งาน มีการดูแลรักษาความสะอาดของห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ โรงอาหาร ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน มีการประชาสัมพันธ์ สื่อสารข่าวสารของสถานศึกษา ให้ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ มีการสร้างความเข้าใจ และกำหนดมาตรการการเดินทาง กำกับดูแลควบคุม รถรับจ้าง รถรับส่งนักเรียน ให้ปลอดภัย มีการจัดหากล้องวงจรปิด อุปกรณ์เสริม หรือมีการกำหนดมาตรการในการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้านที่สอง การบริหารงานวิชาการ ผู้บริหารมีการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ก่อนเปิดภาคเรียน การจัดเตรียมครูผู้สอนให้เหมาะสมกับระดับชั้นต่างๆ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่สอง ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก การเตรียมความพร้อมเรื่องแผนการจัดการเรียนรู้ และโครงสร้างรายวิชา หลักสูตร รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมจัดหาอุปกรณ์การเรียน เครื่องเขียน แบบเรียน และหนังสือให้แก่ผู้เรียน มีโครงการส่งเสริมการอ่าน มุ่งเน้นการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมสภานักเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย ส่งเสริมการปลูกฝังให้ผู้เรียน มีความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาเรียนรวม ด้านที่สาม การบริหารงานบุคลากร โรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง มีการบริหารอัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามแผนที่กำหนด มีการจัดทำข้อมูลอัตรากำลังครู และปริมาณงานของสถานศึกษา มีการติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานของบุคลากร ตามแผนงานที่กำหนด ส่งเสริมให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาตนเอง ทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan มีการส่งเสริมให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หรือรับรางวัลในระดับต่างๆ มีการสร้างความตระหนักให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ปฏิบัติตนให้เหมาะสม ตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณ มีช่องทางรับเรื่องร้องทุกข์ ร้องเรียน และดำเนินการทางวินัยตามอำนาจหน้าที่ ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง มีการใช้จ่ายแต่ละโครงการ กิจกรรมเป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานครบถ้วนทุกโครงการ กิจกรรมตามที่กำหนดในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำรายงานเงินคงเหลือเป็นประจำทุกสิ้นเดือน และเสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา มีคำสั่งหรือบันทึกมอบหมายผู้ทำหน้าที่รับ จ่ายเงินอย่างชัดเจน มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ เพื่อควบคุมเงินแต่ละประเภทครบถ้วนเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน โดยบันทึกรายงานถูกต้องครบถ้วน มีการจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินตามรูปแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนด มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี และรายงานต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านที่ ห้า การขับเคลื่อนตามนโยบาย โรงเรียนบ้านหนองย่างช้าง มีการส่งเสริมระบบแนะแนว ระบบการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน มีการขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดูแลป้องกันเด็กกลุ่มเสี่ยง ไม่ให้หลุดออกจากระบบการศึกษา และการติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษากลับเข้าเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการวางแผนแนวทางการดำเนินการนักเรียนติดจี มีแนวทางการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน มีการส่งเสริมสร้างทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และการมีรายได้ มีการส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา มีโครงการสุขาดีมีความสุข ห้าสอ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ผลงานที่โดดเด่นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียน ผู้บริหาร และครู ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวุฒิชัยสุวรรณรัตน์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านครุชน คนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวุฒิชัยสุวรรณรัตน์ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวมุกดาอ่อนเบา ได้รับรางวัลครูต้นแบบ บูรณาการทักษะชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการ ประเภทระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวอมรรัตน์พันยิ้ม ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ในการเขียนความประทับใจที่มีต่อพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน สาม คน ได้รับผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test อาร์ ที หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ได้รับผลการทดสอบของผู้เรียนระดับชาติ National Test เอ็น ที วิชาภาษาไทย หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม และสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบคุณค่ะ